สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูอีกหนึ่งอาชีพในอเมริกาค่ะ อาชีพพนักงานทำถนนค่ะ ได้ค่าแรงประมาณ 20-25 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 700-900 บาทต่อชั่วโมงค่ะ งานทำถนนที่นี่ก็ไม่ค่อยหนักมากนะคะ เพราะว่ามีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์การทำที่สะดวกสบายค่ะ รายได้ในหนึ่งวันก็จะประมาณ 5,000 บาทค่ะ เดือนละแสนกว่าบาทค่ะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากค่ะ คนที่มาอยู่ที่อเมริกาถ้าไม่เลือกงานก็เยอะแยะเลยค่ะงาน ได้รายได้เยอะเหมือนกันค่ะ ใครที่สนใจมาทำงานที่อเมริกาก็ลองติดต่อทำวีซ่าดูนะคะ คนที่ภาษาไม่ค่อยได้ก็มาทำได้นะคะ
อ่อนล้าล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 ากับความรักลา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 อยากพักหัวใจสักหน่อย หมดแรงลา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 หมดใจกับเรื่องราวมากมายอยากหายไป จากตรงนี้ ฉันจึงออกเดินทางเพื่อจะตามหา